สวัสดีครับวันนี้ Drive Tripper ได้มาลองขับ นิสสัน นาวาร่า โฉมใหม่นะครับ และคันนี้เป็นรุ่นขับเคลื่อนสองล้อ King Cab ครับ แคปเปิดได้ แต่ที่ผมถ่ายด้านข้างนี้เพื่อให้ทุกท่านเห็นว่าตัวกระบะในรุ่น Double Cab นะครับตัวที่เป็นสปอยเลอร์หรือตูดเป็ดนั้นจะเชื่อมต่อกับฝากระบะท้ายเป็นโมใหม่นะครับแต่สำหรับตัว King Cab นั้นจะเป็นกระบะเดิมซึ่งตัวนี้จะเป็นสปอยเลอร์ที่เชื่อมแล้วก็มีรอยเชื่อมนะครับและมีตูดเป็ดที่เด่นชัดบางท่านก็ชอบในสไตล์นี้นะครับเพราะว่ามีประโยชน์ใช้สอยในการวางของ ผมจะลองเปิดฝากระบะท้ายไม่หนักนะครับน้ำหนักก็ พอดีมือนะครับไม่หนักสำหรับผู้ชายแต่ผู้หญิงเวลา เราหน่วงปล่อยลงมาก็จะมีน้ำหนักหน่อยนึง แล้วก็ไอตัวสลิงนะครับเป็นตัวสลิงในการที่จะรั้งฝากระบะท้ายที่กระบะท้ายนั้นก็ได้มีการทำขอสำหรับการผูกสัมภาระมากถึงตอนนี้ที่ผมเห็นมีอยู่ทั้งหมดสิบจุดนะครับคือด้านข้างกระบะด้านบนนั้น อยู่ฝั่งละสามจุดด้านล่างที่ด้านในของกระบะสองจุดและด้านข้างด้านนอกตรงนี้นะครับอีกสองจุดรวมเป็นสิบจุดด้วยกันนะครับส่วนของกระบะ King Cab นั้นครับมีความยาว หนึ่งพันเจ็ดร้อยห้าสิบห้า มิลลิเมตรความกว้าง หนึ่งพันสี่ร้อยเก้าสิบ มิลลิเมตรและความสูงของขอบกระบะอยู่ที่ สี่ร้อยแปดสิบห้า มิลลิเมตร Caliber King Cab ในรุ่น E และรุ่น V ต้องเป็นเกียร์อัตโนมัติเท่านั้นนะครับเจ็ดสปีดถึงจะได้เครื่องยนต์เทอร์โบคู่บล็อกนี้ครับให้พละกำลังถึงหนึ่งร้อยเก้าสิบแรงม้าแรงบิดสี่ร้อยห้าสิบนิวตันเมตรเร่งแซงทันใจจัดจ้าน น่าตื่นเต้นครับ
เมื่อคิกดาวน์เครื่องยนต์แทบไม่สั่นสะเทือนส่งถึงผู้ขับขี่ครับ เสียงทุ้มต่ำให้อารมณ์ดิบนิดๆ พุ่งทะยานเร็วมากๆ ขับสนุกครับ
เป็นล้อแม็กขนาดสิบเจ็ดนิ้วไม่บรรทุกผมเติมน้ำหนักเนี่ยตามสเปคของลมยางข้างตัวถังก็เติมไปที่สามสิบห้าปอนด์นะครับ ขับขี่ทางราบเป็นหลักเลยนะครับขับขี่ทางระหว่างจังหวัด จากกรุงเทพเนี่ยผมขับไปที่ศรีราชา จากศรีราชานะครับผมขับกลับมาที่อัมพวา จากอัมพวานี่นะครับผมก็ขับไปอีกนะครับไปถึงปราณบุรีกุยบุรีเพื่อถ่ายภาพ จากนั้นก็ขับขากลับขับลงมาแถวแถวชะอำก็หยุดที่น้ำมันนะครับ แปดร้อยยี่สิบหกจุดสอง กิโลเมตรโชว์เหลือน้ำมันวิ่งต่อได้อีก ห้าสิบสี่ กิโลเมตรขึ้นบนหน้าปัดที่ สิบสี่จุดสอง กิโลเมตรต่อลิตร ประตูหน้าก็เปิดได้กว้างเกือบ เก้าสิบ องศานะครับ ส่วนตรงประตูแคปนั้นเปิดได้ เก้าสิบ องศานะครับ มีความกว้าง แต่กระนั้นก็ตามนะครับ ตรงส่วนของกระจกนี้ด้านตรงแคปนั้นไม่สามารถเปิดแบบกระจกหูช้างหรือเปิดรับลมได้นะครับ เข็มขัดนิรภัยจุดนี้นะครับเป็นเข็มขัดนิรภัยของผู้ขับขี่สามารถที่จะปรับตำแหน่งเลื่อนขึ้นเลื่อนลงตามสรีระของท่านได้ ด้านข้างตรงประตูแคปมีช่องวางของและช่องวางแก้วน้ำครับมีเบาะให้นะครับเป็นพนักพิงเป็นเบาะผ้านุ่มๆนะครับพนักพิงผ้านุ่มๆสำหรับตัวพื้นนั้นไม่มีมาให้ด้านล่างนั้น มีช่องเปิดไว้สำหรับเก็บอุปกรณ์ต่างๆครับแม้เป็นห้องโดยสาร King Cab นะครับก็ยังมีแอร์แยกส่วนให้นะครับแต่ว่าไม่ได้มีที่วางของแต่ก็มีแอร์แยกส่วนให้น่าจะฉ่ำเย็นทั้งห้องโดยสารนะครับ ด้านหลังเบาะคู่หน้าก็มีช่องเสียบเอกสารเบาะคู่หน้าตกแต่งด้วยวัสดุหนังนะครับเดินด้วยด้ายสีน้ำตาลการปรับเบาะนั้นจะปรับเบาะไฟฟ้าเฉพาะในส่วนของเบาะผู้ขับขี่เท่านั้นนะครับมีที่ดันหลังให้ที่ด้านหลังผมเอาผลุบลงมาด้านหลังสุดนะครับไม่ให้ดันหลังแต่ก็ยังมีความรู้สึกว่าตรงเอวเนี่ยมันดันหลังผมมากไปหน่อยในร่างกายที่ผมในส่วนตัวผมนะครับที่อวบๆและบานออกไปด้านข้างทั้งนี้ก็ต้องขึ้นอยู่กับสรีระของแต่ละท่านนะครับว่าสะดวกและจะปรับท่านั่งขนาดไหนนะครับจุดสังเกตอีกจุดหนึ่งที่ผมสังเกตในตัว Navara มาตั้งแต่ตัว Pro โฟร์ เอ็กซ์ ตัว Pro ทู เอ็กซ์ รวมถึงตัวขับสี่ล้อ วี แอล นะครับนั่นก็คือด้านข้างครับที่มันนูนขึ้นมาในส่วนของคอนโซลเกียร์มาที่ดันที่ขาซ้ายต้องลองไปนั่งดูนะครับว่าถนัดถนีกับ สรีระของแต่ละท่านหรือไม่เมื่อมองที่ด้านหน้าของนิสสัน นาวาร่านะครับจะเห็นความเป็นเหลี่ยมสันรู้สึกว่าจะมีความสูงแต่เมื่อเรามานั่งประจำการตัวของเบาะผู้ขับขี่แล้วกระจังหน้าด้านซ้ายนะครับมุมด้านซ้ายด้านขวาของมุมกันชนจะมีความโค้งมนมองไปตรงๆนี่ฮะ ที่ฝากระโปรงก็จะมีความ slope ลงทำให้มุมมองได้ง่ายในส่วนของฝากระโปรงจะมีความสันนูนนะครับถ้ามองจากผมตรงที่ ที่พวงมาลัยเนี่ยด้านขวามือจะมีความเว้าลงไปฮะทำให้ดูมีความที่เรียกว่าความแข็งแกร่งความบึกบึนนะครับ ก็ตำแหน่งนั่งนั้นมองทัศนวิสัยได้เคลียร์แล้วก็กะมุมกะระยะได้สะดวกครับ
ขาขวาผู้ขับขี่นะครับถ้าร่างใหญ่ก็จะยังติดที่ขอบแผงประตู
ที่ใส่แว่นตา ที่บังแดดนั้นมีช่องเสียบเอกสารแต่ด้านในนั้นก็เกลี้ยงเกลานะครับไม่มีกระจกกระจกจะมีเฉพาะ ฝั่งผู้โดยสารเท่านั้นครับ ที่ผมชอบเมื่อเดินทางยามค่ำคืนในเราขนส่งสินค้านั่นคือจุดนี้นะครับสามารถที่จะปรับความสว่างของตัวหน้าจอหน้าปัดได้ครับจุดอยู่ตรงนี้นะครับความสว่างให้มืดไปเลยนะครับของตัวจอเครื่องเสียง ซึ่งเหมาะสำหรับการเดินทางกลางคืนเวลาขนส่งสินค้าครับ พนักเท้าแขนระหว่างเบาะคู่หน้าเป็นวัสดุบูนุ่มหุ้มหนังเดินด้วยด้ายสีน้ำตาลเช่นเดียวกับเบาะคู่หน้าที่โหนขึ้นห้องโดยสารก็จะมีเฉพาะฝั่งของผู้โดยสารเท่านั้นนะครับ ฝั่งผู้ขับขี่นะครับก็ไม่มีนะครับบางท่านก็อย่างที่บอกนะครับเพื่อความสวยงามแต่ตรงนี้ไม่มีไม่เป็นไรฮะแต่ตรงข้างนี้ฮะ ข้างตรงขอบประตูก็ไม่มีด้ามจับนะครับ ผมก็ไม่ได้สังเกตจะจะเผลอขึ้นจะลองจับขึ้นอ่ะตรงนี้ไม่เป็นไรจะมาจับขึ้นตรง ขอบประตูด้านบนก็ไม่มีตรงนี้น่าจะมีให้สักหน่อยนะครับเพราะว่ารถมันยกสูงบางที สูงวัยเราก็ต้องการตัวช่วยนะครับ อันนี้ก็ตั้งเป็นข้อสังเกตไว้กระจกมองหลังนะครับสามารถที่จะปรับแสงได้อย่างอัตโนมัติที่พวงมาลัยหุ้มหนังครับเดินด้ายสีเทากระชับมือในทรงสปอร์ตถ้าจะพูดถึงก็คือดีทีเดียวนะครับในการหลักเลี้ยวในการ ไปในที่คับแคบหักเลี้ยวในเมืองการเข้าโค้งพวงมาลัยตอบสนองน้ำหนักกำลังดีนะครับเมื่อเราหักพวงมาลัยจะไม่มีความรู้สึกว่าพวงมาลัยหน่วงมือแบบให้เราต้องฝืนไปอีกรอบหนึ่งแต่นี่คือปุ๊บไปเลยนะครับถอยหลังก็ง่ายอันนี้ถือว่าเป็นพวงมาลัยที่ตอบสนองกับชีวิตในเมืองสับเลนเนี่ยก็ต้องการมีความเหนื่อยบ้างตรงนี้ก็ตอบโจทย์ได้ดีนะครับพวงมาลัยของตัว NAVARA CALIBRE King Cab คันนี้ครับ การเดินทางระยะทางไกลๆมีระบบ Cruise Control กระจังหน้าตกแต่งล้อมด้วยโครเมียมครับแล้วก็ที่สัญลักษณ์ของนิสสันก็เป็นตกแต่งด้วยโครเมียมด้านล่างเป็นสีดำมีแถบสีเงินไฟหน้าดีไซน์ใหม่เป็นแบบสี่ดวงไฟหน้าเป็น แอล อี ดี ไฟหรี่ก็เป็น แอล อี ดี ไฟ daytime ไฟขับขี่ในเวลากลางวันมีไฟตัดหมอกในเวลากลางคืนก็เป็นแบบ แอล อี ดี มีระบบเปิดปิดไฟหน้าอัตโนมัติมีโหมด auto ให้ครับ เวลามืดค่ำก็เปิดไฟให้อย่างอัตโนมัติไฟท้ายเป็นแบบ แอล อี ดี ดีไซน์ใหม่เสาอากาศก็เป็นแบบหนวดกุ้งนะครับแล้วก็มีไฟเบรกดวงที่สามอยู่ที่ชายหลังคา มีขนาดกว้างนะครับกล้องมองรอบคัน ด้ามเปิดเป็นแบบโครเมียมกันชนท้ายมีทั้งสีดำแล้วก็ สีเงินเช่นเดียวกับตัวถังตกแต่งเข้าคู่กันนะครับการขึ้นสเต็ปกระบะก็จะมีเป็นบันไดสองขั้นที่กันชนน่าจะไม่มีเซ็นเซอร์นะครับโดยเซ็นเซอร์นั้นจะมาปรากฏอยู่ที่กันชนท้ายทำให้กะระยะได้แม่นยำยิ่งขึ้นนะครับมีที่เหยียบบันไดเป็นสีดำที่กระจกมองข้าง มีไฟเลี้ยวด้วยครับเมื่อเราปิดประตูนั้นสามารถที่จะเปิดปิดประตูได้จากกุญแจรวมถึงที่ด้ามเปิดประตูมีปุ่มให้นะครับกดปุ่มปิดปุ๊บ กระจกมองข้างก็จะพับอัตโนมัติ และเมื่อเราขึ้นไปสตาร์ทเครื่องยนต์ กระจกก็จะเปิด กางแล้วก็ทำหน้าที่อย่างอัตโนมัติครับ
ระบบควบคุมการทรงตัวอัตโนมัติ วี ดี ซี ระบบป้องกันการลื่นไถลระบบป้องกันล้อหมุนฟรี ระบบช่วยควบคุมเสถียรภาพในการลากจูง ระบบช่วยออกตัวบนทางลาดชัน ระบบเตือนเมื่อเสี่ยงต่อการชน และระบบช่วยเบรกฉุกเฉิน
ในรุ่นขับเคลื่อน สี่ ล้อทั้ง สอง รุ่นก็คือ Pro โฟร์ เอ็กซ์ แล้วก็ วี แอล โฟร์ ดับเบิลยู ดี นะครับ มากับความคาดหวังนะครับ โอเค เรื่องของสมรรถนะเป็นที่ยอมรับ แต่เรื่องของความคาดหวังของผู้ใช้อาจจะมองจากคู่แข่งครับในเรื่องของการตกแต่งภายใน แล้วก็ภายนอก ส่วนออปชันนั้นถือว่าตัว Navara ให้มาอย่างดีครบครันนะครับ จะติดอยู่ที่การตกแต่งภายในเล็กๆน้อยๆ เป็นเรื่องของรสนิยมของแต่ละท่านด้วยนะครับว่าชอบหรือไม่ ข้อสังเกตในเรื่องของการดีไซน์ภายในนั้น เมื่อมันอยู่ตัว King Cab รุ่นนี้ Calibre ยกสูงขับ สอง นี้ ความคาดหวังของผมก็อาจจะส่วนตัวนะครับอาจจะไม่ได้คาดหวังว่ามันจะมี full spec ขนาดนั้น แต่ก็ทำได้เกินกว่าที่คาดหมายไว้ฮะทำให้การมองภาพรวมการตกแต่งภายในฟังก์ชันต่างๆ ที่ผมได้ลองรีวิวการใช้งานแล้วก็รีวิวออปชันต่างๆ มีความน่าพึงพอใจนะครับ ทั้งเรื่องของออปชันและโดยรวมๆของราคาจำหน่าย ก็ถือว่าเป็นรุ่นกลับกลายอย่างที่บอกกลับกลายว่าผมเป็นรุ่นที่ประทับใจมากกว่าตัว Pro โฟร์ เอ็กซ์ แล้วก็ Pro ทู เอ็กซ์ ตัวขับเคลื่อนสองล้อตัวแต่งนะครับ สุดท้ายก็ต้องไปลองนั่งและลองขับเช็คออปชั่นว่า นิสสัน NAVARA CALIBRE รุ่น V เจ็ด เอ ที คันนี้ราคา แปดแสนห้าหมื่นเก้าพัน บาท ตรงกับไลฟ์สไตล์ของคุณหรือไม่ สามารถติดตามการเดินทางครั้งต่อไปของ Drive Tripper ได้ทางช่อง YouTube ช่องนี้นะครับ Facebook Fanpage นะครับ รวมถึง drive tripper dot com ไปชมภาพสวยๆได้ ขอบคุณสำหรับการติดตามผมพิชัยมุนจัด สวัสดีครับ